สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ อี พี นี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงสาเหตุที่เราไม่ควรจะเสริมแคลเซียมให้กับสุนัขและก็แมวที่กำลังตั้งท้อง รวมถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นถ้าเราทำการเสริมแคลเซียมให้น้องหมาน้องแมวที่ตั้งท้องมากเกินไปนะคะ ถ้าหลายๆคนอยากรู้แล้วว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ หลายๆคนนะคะที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยอาจจะมีความเชื่อที่ผิดๆว่าสุนัขและก็แมวที่กำลังตั้งท้องหรือว่าให้นมอยู่เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการเสริมแคลเซียมให้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผิดและจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวของแม่หมาในอนาคตด้วย จริงๆแล้วการจัดการอาหารในสุนัขและก็แมวตั้งท้องเนี่ยเราควรจะมีการปรับเปลี่ยนสูตรอาหารนะคะในสุนัขที่ตั้งท้องประมาณสักหกสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้องแมวที่กำลังตั้งท้องเนี่ยตลอดช่วงระยะเวลาการตั้งท้อง ให้เป็นสูตรอาหารที่เหมาะสำหรับแม่เลี้ยงลูกหรือว่าลูกหย่านมได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มปริมาณหรือเพิ่มจำนวนมื้อในช่วงที่ใกล้คลอดด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะเสริมแคลเซียมเข้าไปตรงๆเลยนะคะ อันนี้อาจจะมีข้อยกเว้นในกรณีที่แม่สุนัขหรือว่าแม่แมวนั้นนะคะ ไม่ได้กินสูตรอาหารที่เหมาะสมนะคะ อาจจะกินข้าวคลุกปลาทู หรือว่าข้าวที่คลุกกับไก่หมู แต่ว่าปริมาณไก่หมูเนี่ยไม่ได้เยอะมาก รวมไปถึงไม่ได้มีส่วนประกอบของกระดูกที่จะเสริมแคลเซียม อันนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะคะ แต่โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยต่อให้มีการเสริมแคลเซียมไปในแม่หมาแม่แมวที่กินอาหารปรุงเองอะค่ะ ก็ควรที่จะมีการคำนวณสัดส่วนของแคลเซียมที่จะเติมลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้ง่ายก็คือใช้อาหารสำเร็จรูปที่เป็นสูตรของ แม่เลี้ยงลูกหรือว่าลูกหย่านมเนี่ยกับสุนัขและก็แมวตั้งท้องจะเหมาะสมกว่านะคะ แล้วก่อนที่เราจะไปดูเหตุผลว่าเพราะอะไรเราจึงไม่ควรที่จะเสริมแคลเซียมให้กับ แม่หมาและก็แม่แมวเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับกลไกการควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดของร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ กลไกที่จะควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดของร่างกายทั้งของคนแล้วก็ของสัตว์นะคะ เราควบคุมระดับแคลเซียมโดยการใช้ฮอร์โมนสองตัวนะคะ ฮอร์โมนสองตัวนี้เนี่ยผลิตมาจากต่อมไทรอยด์และต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ต่อมไทรอยด์จะอยู่ข้างๆคอของทั้งคนและสัตว์เลยนะคะ ส่วนต่อมพาราไทรอยด์จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็จะอยู่เป็นคู่กันบนต่อมไทรอยด์อีกทีหนึ่งนะคะ โดยกลไกการควบคุมระดับของแคลเซียมในเลือดเนี่ยเป็นตามนี้นะคะ จากภาพนะคะเราจะเห็นกลไกการควบคุมระดับแคลเซียมในเลือด โดยเมื่อระดับแคลเซียมในเลือดเพิ่มสูงขึ้นจะไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ผลิตแคลซิโตนินออกมา เพิ่มการ สะสมของแคลเซียมไว้ที่กระดูกและลดการดูดกลับแคลเซียมจากไตนะคะ แต่ว่าวงด้านล่างเนี่ยเมื่อระดับแคลเซียมในเลือดลดลง มันจะไปกระตุ้นพาราไทรอยด์ gland หรือว่าต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยให้ผลิตพาราไทรอยด์ฮอร์โมนออกมานะคะ เพื่อไปสลายแคลเซียมออกจากกระดูกให้มาอยู่ในเลือดมากขึ้น แล้วก็ไปเพิ่มการดูดกลับของแคลเซียมจากทางเดินอาหารแล้วก็ไตนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราดูกลไกการควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดในภาวะปกติไปแล้วนะคะ หมอจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรเนี่ยพอเวลาเราเสริมแคลเซียมไปจึงมีผลเสียนะคะ การที่เราเสริมแคลเซียมลงไปในอาหารของแม่สุนัขตั้งท้องแล้วก็แม่แมวตั้งท้องเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีระดับแคลเซียมที่สูงในเลือดนะคะ พอมีระดับแคลเซียมที่สูงในเลือดเนี่ยมันจะทำให้ตัวของแคลซิโตนินเนี่ยมันทำงานนะคะ ก็จะเอาแคลเซียมต่างๆเนี่ยไป อยู่ที่กระดูกบ้าง แล้วก็ลดระดับการดูดซึมแคลเซียมนะคะ จากตัวของทางเดินอาหาร แล้วก็ตัวพาราไทรอยด์เนี่ยจะโดนกดไม่ให้ทำงานนะคะ ในระหว่างที่เรายังคงมีการเสริมแคลเซียม เสริมแคลเซียม เสริมแคลเซียมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอเวลาที่แม่สุนัขเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะพบว่า แม่หมาเนี่ยต้องมีการผลิตน้ำนมเยอะนะคะ แคลเซียมก็ถูกดึงไปใช้กับการผลิตน้ำนม ระดับแคลเซียมในร่างกายมันจะลดต่ำลงนะคะ แล้วก็ถ้าในระหว่างนั้นเรามีการจัดการอาหารที่ไม่เหมาะสม ไม่ได้เสริมแคลเซียมเพิ่มไปอีกเนี่ย ร่างกายที่มีระดับแคลเซียมสูงมาเป็นเวลานานก่อนหน้านี้ตอนตั้งท้อง พอคลอดปุ๊บ ระดับแคลเซียมมันลดฮวบ แต่ว่าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนที่มันโดนกดการทำงานอยู่จากการโดนเสริมแคลเซียมมากๆนั้น มันไม่สามารถที่จะกลับมาสร้างพาราไทรอยด์ฮอร์โมนเพื่อเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือดได้ทัน เพราะฉะนั้นจึงทำให้เกิดภาวะแคลเซียมต่ำ แล้วก็จะกลายเป็นภาวะของไข้น้ำนมได้นะคะ โดยตัวของภาวะไข้น้ำนมเนี่ยมันจะทำให้น้องหมาเนี่ยมีอาการกระวนกระวายนะคะ แล้วก็ปฏิเสธการเลี้ยงลูก มีไข้สูงนะคะ รวมไปถึงถ้าเป็นรุนแรงอาจจะถึงขั้นชักได้เลยทีเดียวค่ะ โดยภาวะไข้น้ำนมเนี่ยเดี๋ยวหมอจะทำคลิปแยกไปอธิบายละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่กำลังเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ตั้งท้องอยู่นะคะ ก็อย่าลืมศึกษาแล้วก็นำไปปรับใช้ด้วยนะคะ โดยเรื่องของการปรับเปลี่ยนสูตรอาหารในสุนัขแล้วก็แมวตั้งท้องเนี่ยหมอจะทำคลิปถัดๆไปออกมาให้ความรู้กันเพิ่มเติมนะคะ แต่อย่างที่บอกอย่าเสริมแคลเซียมเองโดยที่เราไม่ได้มีการคำนวณปริมาณแคลเซียมก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดผลเสีย กับแม่หมาได้ตอนที่คลอดแล้วนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้หมอฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็หมอจะพยายามทยอยทำคลิปดีๆให้ความรู้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ เกิดว่าใครมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วหมอไม่ได้ตอบเนี่ย อาจจะมีหลุดๆไปบ้าง อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้หมอต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย